ทางอย่างไร
ก็เนี่ยอย่างโยมสายเดียวเนี่ยโยมเจริญสัมมาสังกัปปะ
ครับ
ทิ้งความคิดอกุศล
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ดำริชอบเนี่ยดำริในการออกจากกามออกจากพยาบาทออกจากเบียดเบียนถูกต้องไหม
ครับถูกต้องครับ
ขณะที่โยมเนี่ย กำลังทำอย่างเนี้ย พระศาสดาบอกมีสัมมาทิฏฐิแล้ว
ครับ
ถ้าไม่มีสัมมาทิฏฐิโยมจะมาทำไหม
ไม่ครับ
ไม่ทำ โยมได้สัมมาทิฏฐิไหม
ครับ
ได้ โดยที่โยมกำลังทำสัมมาสังกัปปะถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
และขณะที่ทำสัมมาสังกัปปะคอยทิ้งความคิดอกุศลโยมมีความเพียรไหม
มีครับ
มีเพราะโยมต้องเพียรทิ้งใช่ไหม
ครับ
เมื่อยก็เมื่อยแต่ก็จะทำอะนะ
ครับ
โยมได้สัมมาวายามะไหม
ได้ครับ
ได้ ขณะที่โยมกำลังทิ้งเนี่ย โยมรู้ได้ยังไงว่าไอ้นี่ต้องทิ้งไอ้นี่ต้องเอาไว้ แสดงว่าโยมมีการแยกแยะถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
การแยกแยะอย่างเนี้ย พระองค์เปรียบเหมือนนายทวารประตูผู้ฉลาด นะคอยยืนคุมประตูเมืองอยู่ เห็นไอ้นี่หน้าตาไม่ดีเฮ้ยโจรแน่เลยไม่ให้เข้าเมือง ไอ้นี่หน้าตาโอเคพอใช้ได้เข้าเมืองมาได้
ครับ
นั่นคือนายทวารประตูของโยมเนี่ยฉลาดในการแยกแยะว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล โยมถึงคอยทิ้งอกุศลกามพยาบาทเบียดเบียนออกไปได้ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
ความเห็นตรงนี้ตรงเนี้ยเป็นสัมมาสติของเธอนั้น นะ โยมได้อะไรมาแล้วโยมได้สัมมาทิฏฐิ ได้สัมมาสังกัปปะ นะ ได้ สัมมาอะไรอีก สัมมาวายามะความเพียร ได้สัมมาสติใช่ไหม สิ่งที่โยมทำทั้งหมดเนี่ยตั้งใจมั่นลงที่ใจไหม ลงที่ใจ โยมได้สัมมาสมาธิ มรรคเกิดขึ้นหน้าองค์ในขณะที่โยมทำองค์เดียว ใช่ไหม เนี่ย มันจะเป็นทางเดียวหรือหลายทาง มันเกิดขึ้นพร้อมกันอย่างนี้ ใช่ไหม และเมื่อมรรคห้าองค์ถูก ดึงขึ้นมาพร้อมกันด้วยการกระทำเพียงองค์เดียว มันก็เหมือนกับทางเดียว หรือมีห้าทางก็ได้ และพระองค์ก็บอกว่าส่วนอาชีวะของเขานั้นย่อมบริสุทธิ์มาแล้วแต่เดิม สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ สัมมาวาจาเนี่ยมันจะมีได้ ถ้าสัมมากัมมันตะบริบูรณ์ สัมมากัมมันตะเนี่ยโยมทิ้งความคิดอกุศลตลอดเลยในใจโยมไม่มีอกุศลเลย มีแต่กุศล วาจาโยมผิดได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ เพราะวาจามันต้องมาใจมาก่อนใช่ไหม ถ้าใจไม่มีอกุศลเลยเนี่ยมิจฉาวาจามีได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้
มิจฉาวาจาสัมมาวาจาเมื่อถึงพร้อมเนี่ยพระศาสดาบอกว่า สัมมากัมมันตะก็จะถึงพร้อม เมื่อสัมมากัมมันตะถึงพร้อมวาจาก็ถึงพร้อมการกระทำทางกายก็ถึงพร้อมไม่มีผิด สัมมาอาชีวะผิดได้ไหม ไม่ได้อาชีพโยมจะไม่ผิด นี่คือความบริบูรณ์ที่มันไล่เลียงต่อกันมาและทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นในขณะจิตเดียวก็ได้ ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
อานาปานสติอันบุคคลเจริญกระทำให้มาก ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ผลที่เขาหวังได้สองอย่างคือ อรหัตผลหรืออนาคามิผล เหมือนพระศาสดาตรัสเนี่ย นะพราหมณ์ที่มายืนด่าพระพุทธเจ้าเนี่ย นะ ก็ด่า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 พระเจ้า พระเจ้าก็บอกว่าพราหมณ์ ญาติเคยมาบ้านพราหมณ์บ้างไหมบอกเคย แล้วเคยพราหมณ์เคยเวลาญาติพี่น้องมาสู่บ้านเนี่ยเคยเอาข้าวเอาน้ำให้เขาบ้างไหมก็บอกเคย แล้วถ้า ญาติที่มาเยี่ยมพราหมณ์เนี่ย ไม่ทานข้าวและน้ำที่พราหมณ์เอาไปให้เนี่ย ข้าวและน้ำจะเป็นของใคร พราหมณ์ก็บอกว่าก็เป็นของเขาเหมือนเดิม พระศาสดาก็บอกว่าเนี่ยการด่าของพราหมณ์เนี่ยเป็นของพราหมณ์แต่ผู้เดียว นะเพราะว่าตถาคตไม่บริโภคร่วม นะ นั้นเราไม่ไปบริโภคร่วมกับเขา นะอกุศลก็เป็นของเขาฝั่งเดียวเพราะเวลาคนเขาทำร้ายโยมด้วยอกุศลเนี่ยเขาต้องคิดก่อน เมื่อเวลาเขาคิดเนี่ยเขาประกอบด้วยอกุศลกรรมบท10